โค้งได้โค้งดี
นี่ดูกลางเมืองเวียงทองครับ ท่าสีท่าโทม
ท่าสีท่าโท ว้าย
บ้านภูคำ เอิ้นติดผาเลย
ผาเจือนนี่โอ้เป็นตาย้านเนาะ
มึงเจ้าน้อยเห็น ฮอดสารฮอดสาร ใกล้ช่องท่าโทม
จักจักฮอดไส
ใกล้ช่องท่าสี
ฮะ
ใกล้ช่องท่าสีแล้วเดี๋ยว เว้ย
บ่เห็นป้ายบัดนี้
ลัก
นี่ น้ำคง
น้ำหิ
โค้งก็จุดโค้งอีหลีเนาะ
ไปทางโค้ง ไปเบิ่งเมืองซำเหนือนำกันพี่น้อง
นาโทว่านาโท
เบิ่งเมืองซำเหนือ บ่เคยเห็นแต่ตัวครั้งแรก ไม่น่าเคยเห็นติ
เห็นแต่ในโทรทัศน์ เจ้าบ่พาไปว่าสิเห็นไส
สาวเมืองหัวเมือง เห็นแต่อยู่อันนั้น เพลงโทรทัศน์ของเนาะ
เห็นที่นี่ที่ในโทรทัศน์
เบิ่งสิเบิ่ง ไปเบิ่งตัวจริงเลยบัดนี้
โก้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  นี่ดิ กลัวหนทางไป เข้มอยู่กระลืม กดละเงิงละงาง เอ่อหอดท่าสีแม่นบ่พ่อ
แนวท่าสีท่าสีต่อไปก็ท่าโทม
ท่าสีท่าโทม
โทมกับคนได้เมืองครับเมืองคูน เมืองคูนเสียงขวางคนแล้ว ไปเมืองไทย
ตอนนี้ก็ฮอดท่าโทมแล้วกายท่าซีมาแล้วก็ท่าท่าโทม เนาะ
ชาโท
เราสิคอยอัปเดตเส้นทางในการเดินทางสองเถาเฮาเนาะพี่นะ เฮาย้ายจากอ่าเซโนเริ่ม แต่เจ็ดโมงครึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ สองโมงสี่สิบสองนาที
พี เอ็ม
หากะฮอดอ่า ท่าโทมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าจักสิคำอยู่บ้านใดแจใดแหละเนาะมีแต่ติดตามไปในคลิปนี่แหละ สิอัปเดตการเดินทาง พากันมาซำเหนือ มาเที่ยวซำเหนือก็พอใหญ่ปั่นเป็นช่องเถา
ไปรอบนี้มาให้ลูกให้หลานไปนำ
บ่บ่บ่เอาไฟไปนำเลย <laughs> ลูกก็บ่ได้เอามา ญาติโกโหติกาทั้งหลายบ่ได้เอามานำ มีแต่มาสองเถานะพี่น้องเด้อ ก็บ่ฮู้ว่าพ่อปั่นสิพาไป ไปไสเนาะ มีแต่เดินทางไปนำกันนี่แหละ อัปเดตการเดินทางแต่ละระยะแต่ละบอนแต่ละ อ่า
ไปเมืองซ้ำ
อัน
เนื้อ
อ่าแต่ละระยานแม่นางใหญ่สิอัปเดต ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ป้าน้ำมันเต็มถังเบิดบ่พอ
เต็มถังยังเลยขีดเดี่ยวโคโลใช่เลย
ป้าโธ่ เอาแวะใส่น้ำมันอยู่ท่าโทมก่อนพี่น้องยังคอยเดินทาง
เฮ้ยค่ะ
มีแต่ภูผาป่าดงเลยทำซ้ำเนื้อนี่มันเป็นเป็นเขตอันผู้หลายเลย อ่าแต่เก่าก็คิดว่าแถวก็ลืมแล้วเนาะหลายอยู่ทงค่อยพี่อยู่ทงค่อยพี่
ใช้เงินเลย ใช่
อ่าเหมาะไส้
เกินไฟฟ้าน้ำเงียบ
เขื่อนไฟฟ้าน้ำเงียบ เดี๋ยว
มันหลายเคินนั่นอยู่
มันมีน้ำงึมน้ำเงียบแน่เนาะ
มันเคินอย่างก็ น้ำเงียบหนึ่งมันสี่ห้าหก
มีแต่ภูมีแต่ผา เส้นทางคือกันเขาจะเอาว่ามันยังเส้นทางปิ่งเอียนเด้อพี่น้องเด้อ เส้นทางปิ้งปลาไหล ทางกันยากเป็นคงเป็นลุกเป็นบอมันยัง เดี๋ยวคอยไปคอยมา โอ้ย
แขวงเชียงขวาง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แขวงเชียงขวางแล้วจ้า
นกแอ่นสี่ตัวกับแคทสี่
เอ้า
บ้านนกแอ่นก็สี่ตัวแคทนี่ก็สี่อัน
เส้นทางแล้ว เมืองละงาง
ทางเพหลายเลย
ส่วนหลายแล้วมีแต่ภูแต่ผาอ่าเฮือนซ่านบ้านซองเขาเจ้าสิตั้งแบบนี้เลยนี่นี่นี่ แปะ แคมทางเลย แล้วก็ส่วนมากก็เขาเจ้าอยู่เขตแถวแคมจังซี่นี่เขาเจ้าสิ อ่าบ่มี รถใหญ่เด้อส่วนหลายแล้วเขาเจ้าใช้แต่รถจักรเพราะว่าซื้อมาก็มันบ่มีบ่อนจอดเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าเขาบ่มีเงินเด้อเขามีแต่ว่ามันบ่มีบ่อนจอดนี่คือเห็นนำกันนี่แหละ
มีด้วยมันมีเพื่อน
เออนี่เด้มันก็สิเห็นน่ะจอดก็ก้นมันก็ ตูดออกมาใช้ทางอยู่แต่ว่าเข้าไปในกลางเมืองแท้ๆเนาะแม่นางใหญ่เคยมาเทื่อหนึ่งเข้าไปในกลางเมืองแท้ๆก็ก็มีมีมีรถรางพาหนะเนาะเฮือนสองเฮือนสามก็มีแต่ว่าอยู่ในเขตจังซี่ก็คือจังซี่คือเห็นนำกัน เขาจะเขาจะ เขาจะมันบ่มีบ่อนจอดรถจอดรางนี่มึงเฮือนก็จู้จู้จังซี่นี่เด้ กลายเป็นลงไปก็เป็นเหวเลยเด้บัดนี้ฮะ อยู่จู้แคมทางเลย ป่ามังนัดอยู่เทิง
ทางไป โค้งไปไหน
พุ่นแล้วทางที่เราเกี่ยวไปพุ่นแล้ว หน่วยผู้หนึ่งประมาณสาม สามเถื่อลบไปลบมา สิโค้งไปพุ้นจะหน่อยเกี่ยวขึ้นขึ้นมาทางพี่อีกเกี่ยวขึ้นมาทางหลังพี่อีกจึงเกี่ยวกลับขึ้นไปทางหน้าพุ่นแล้วก็จังขึ้นไปจอมพุ่นอีก โอ้ย เงิดน้ำผู้ออกแบบนี่ก็พ่อผู้ เอาเราเดออกมาเห็นอย่างแขนแล้วอะ
ตัวความเท่
เออ อันนี้เกี่ยวก้าวขึ้นได้แบบนี้เส้นเนี่ย ก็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  ถึงเมืองคูนแล้ว ฮอดเมืองคูนแล้วพี่น้องเอ้ย เมืองคูนแขวงเสียงขวาง
จะเรียกว่าตลาด
เอาทางหน้านี้ตลาด อัปเดตแต่ละระยะแต่ละระยะเป็นบอนเป็นบอนให้พี่ให้น้องเบิ่ง นี่
พันมงคูณ
ตลาดเมืองคูน
กับอยู่นี่ <coughs> สองสามเดือนมาแล้ว
เขาเจ้า
มันอยู่
เขาเจ้าเฮ็ดเวียกนี่บ่
เฮ็ดเบรกจออยู่ประมาณนั้นเอง นี่เช่า เช่าอยู่นี่ เช่าห้อง ค่าตำรวจครับ
ถึงแล้วเด้อ แขวงเสียงขวางกลางเมืองเลยนี่พี่น้อง
อืม
อันปีนั้นที่เฮามาเฮาไปบ้านได้จ้ะ
อืม
ปีที่เฮามาผูกแขนให้บ่าวนั่นนี่
ไปทางนี้เลย
ทางนี้บ่ สิถ่ายบรรยากาศอยู่ในรถนี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาเฮาสิไปไปต่ออีกเนาะเพราะว่านี่ เชียงขวางเนี่ยเป็นเพียงแค่ทางผ่าน ว่าเฮาสิไปเจอกันจังๆแท้ๆอยู่ที่แขวงหวพัน อยู่ซำเหนือ
อยู่เมืองของเมือง
ตอนนี้มีแต่เฮาอ่ะ อัปเดตเส้นทางให้พี่ให้น้องเบิ่งเริ่มจาก เชโนมาหา แขวงเสียงควงมาโถโอ้ย
โควิดนกแต่ก่อน
อันนี้ มันก็สิอาจจะ บ่ อันนี้ปานใดเนาะเพียงแต่ว่าเฮาถ่ายอยู่ใน
ถ้าบ่ได้เข้าบ่ได้เข้าในเมืองครับ
เฮาบ่ได้ถ่ายถ่ายทางนอกเนาะถ่ายทางทางในรถซื่อๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
โรงแรมโรงแรมอยู่เทิง
มันอยู่เทิงบ่ มาสุดก่อนก็บ่ได้ไปเที่ยวทางใดเนาะมาแล้วก็ผูกแขนให้ บ่แพงแล้วก็นอนคืนหนึ่งแล้วพากันกลับ มื้อนี้ก็เพียงแต่ว่าทางผ่านๆ